มึงรู้ไหมว่าทำไมบัญชีอ่ะแม่งต้องเคี่ยวขนาดนั้น เพราะว่าถ้าตัวเลขแม่งผิดตัวเลขเดียวเนี่ย นอกจากโดนไล่ออกแล้วเนี่ยแม่งยังโดนสรรพากรอ่ะไล่บี้จนเผลอๆบริษัทเนี่ยเจ๊งได้เลยนะเว้ย อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะแบบตอนแรกที่ทำงานนะไม่เข้าใจเลยทำไมบัญชีมันดูตึงจังวะทำไมมันไม่ยิ้มเลยวะทำไมมันดูซีเรียสวะ เออเลขประจำตัวของลูกค้าอะไรเงี้ยตกตัวเดียว โอ้โหแม่งด่ากูยับเลยนึกออกว่าวันนั้นก็ไม่เข้าใจหรอก แต่พอมาวันหนึ่งเนี่ยที่ต้องแบบว่าดีลกับบัญชีเยอะๆเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเออเข้าใจเขาเลยอะว่าทำไมเขาถึงแบบต้องเคี่ยวเข็นขนาดนั้นทำไมเขาต้องแบบตึงเปี้ยขนาดนั้นเออวันนั้นอะมันเลยทำให้พี่เนาะเปิดใจแล้วหลังจากนั้นอะไม่ว่าบัญชีแม่งจะร้องขออะไรนะพี่จะทำให้ทุกอย่างตามที่ที่พี่อะจะทำให้กับเขาได้เออบัญชีแม่งเป็นอีกขาหนึ่งที่แบบทำงานหลังบ้านเป็นผู้ปิดทองหลังพระอย่างแท้จริงแล้วก็เหนื่อยชิบหายเลยวันนี้นะใครที่เป็นบัญชีนะแล้วโดนเพื่อนร่วมงานเวียงใส่นะเพราะแบบโหไปขอข้อมูลเขาอะไรเยอะแยะนู่นนี่นั่นเนี่ยมาระบายความในใจว่าทำไมอ่ะถึงต้องขอเยอะขนาดนั้นนะเดี๋ยวพี่จะเป็นกระบอกเสียงให้ประมาณนี้จ้ะ